Phoenix Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้มาในหัวข้อ ใครที่กำลังเล็งคุณอยู่ ใครกันที่กำลังเล็งคุณอยู่นะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านะคะ นางสาวปวีณาแสงพาดและบุญบารมีของผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ใครกันที่กำลังเล็งคุณอยู่ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆนะคะนางฟ้า ขอสัก10ใบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ใครกันนะที่กำลังเล็งคุณอยู่ นี่คือไพ่แรนดอมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่อินและไม่ซีเรียสนะคะ รับเอาแต่พลังงานดีๆนะคะ คนที่กำลังเล็งคุณอยู่ในตอนนี้คือใครกัน ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ไพ่ที่ได้ The World คนไกลค่ะ คนต่างชาติต่างภาษาได้ ต่างจังหวัดต่างอำเภอได้นะคะ ต่างประเทศได้นะคะ The World คนที่สมบูรณ์แบบ คนที่พร้อม คนที่เก่งรอบด้านนะคะ The World ใครที่กำลังเล็งคุณอยู่คะ10เหรียญ คนที่คุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน หรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวกับเขานะคะ10เหรียญ 8เหรียญ คนที่ขยันเก่งการเก่งงาน เป็นคนที่ทำงานในองค์กรเดียวกันได้นะคะ8เหรียญ เป็นคนที่คุณอยากสานสัมพันธ์ เป็นคนที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันนะคะ8เหรียญ เป็นคนที่ขยันมากค่ะ เป็นคนที่คุณรอค่ะ7เหรียญ คนที่กำลังเล็งคุณอยู่เนี่ย เป็นคนที่เขารอคุณหรือไม่ก็คุณรอเขานะคะ7เหรียญเนี่ย ยืนเฝ้ารอดูผลผลิต ยืนเฝ้ารอดูผลผลิตที่เคยแบบทำร่วมกันนะคะ7เหรียญ เป็นคนที่รอคอยค่ะ เป็นคนที่อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ6ไม้ เป็นคนที่ชอบเอาชนะ เป็นคนที่ขยันเก่งงานเก่งการมากค่ะ มีหน้าที่การงานที่ดี อาจจะทำงานในที่เดียวกันได้นะคะ ใครกันที่กำลังเล็งคุณอยู่ ไนท์ถือไม้ คนที่มีไฟ คนที่เป็นคนที่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ตอนนี้ เขาอยากจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เขากำลังเล็งคุณอยู่ค่ะ ใครกัน ที่เล็งคุณอยู่ไพ่บอกทีนะคะ Strength เป็นคนที่ เป็นสิงโตตัวร้ายนะคะ เป็นคนที่ ไม่เคยยอมใครค่ะ Strength แต่เขายอมคุณค่ะ สิงโตตัวร้ายยอมนางฟ้านะคะ Chariot ปลิวมา เป็นคนไกลค่ะ เป็นต่างชาติต่างแดน เป็นต่างจังหวัดต่างที่อยู่อาศัยต่างอำเภอ ต่างกันนะคะ เป็นคนที่ คุณกับเขาต่างกันเหมือนขาวกับดำ เป็นคนที่ทะนงตัว เป็นคนที่ทำงานองค์กรใหญ่ๆได้นะคะ ราชการตำรวจทหารได้ค่ะ เขาคนนั้นกำลังเล็งคุณอยู่นะคะ คนไกล ใครเล็งคุณอยู่คะ The Star เขาเป็นดาวอะค่ะ เขามองว่าคุณเป็นดาว จรัสแสง เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักจริงใจ เขาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง หรือคุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาได้นะคะ แล้วเขามีอะไรอยากบอกไหมคะ คนคนนั้นที่กำลังเล็งคุณอยู่ ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ เราได้ทำการสับหน้าไพ่ไว้แล้วนะคะ ไพ่ความรักคะบอกทีนะคะ เขาคนนั้นมีอะไรอยากบอกผู้ที่พบเจอแรนดอมนี้ไหมคะ ไพ่มีทั้งหมด 70 ใบนะคะ มีทั้งดีและก็ มีทั้งแตกต่างกันไปนะคะ เขาบอกคุณว่าคุณน่ะเป็นทุกลมหายใจให้เขานะคะ ไพ่ออกใบนี้ออกมาบ่อยมากเลย แสดงว่าคุณทั้งสองรักกันนะคะ เขาเป็นใครคะ คนที่คุณอยากเห็นหน้าเขา หรือตอนนี้เขาอยากเห็นหน้าคุณมากเลยค่ะ คนที่กำลังเล็งคุณอยู่เนี่ย คิดถึงคุณทุกลมหายใจ เขารักคุณนะคะ คนที่เขารักคุณเนี่ยค่ะ เขากำลังเล็งคุณอยู่อะ ใครกันที่กำลังเล็งอยู่คะไพ่ ใครกันที่กำลังเล็งคุณอยู่คะนางฟ้า ตกหลุมรักเนี่ย เขาตกหลุมรักคุณน่ะ มีแต่รักรักรักเลยอ่ะ เขารักคุณค่ะ เขาตกหลุมรักคุณ คนไกลอะค่ะ หากันจนเจอ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนโชคชะตา เป็นเหมือนพรหมลิขิตให้เขานะคะ ขออีกสักใบนะคะ ใครกันที่กำลังตกหลุมรักคุณคะ คนที่คุณกับเขาอาจจะงอนกันนะคะ <laughs> เขาอะบอกเขาฝากมาบอกว่าเขาง้อคุณแล้วนะ แต่การง้อของเขาอะคุณอาจจะงงก็ได้นะว่าเนี่ยง้อแล้วเหรอ เนี่ยค่ะ เขาฝากบอกไพ่มาว่าเขาง้อแล้วนะ เขาคนนั้นน่ะคือคนที่กำลังเล็งคุณอยู่นะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากติดตาม ฝากเม้นต์ฝากไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ